ปกตินะคะ เวลาเราคั้นน้ำมะนาวนะคะ หลังจากเราคั้นเสร็จแล้ว เปลือกมะนาวไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเราก็จะไปทิ้ง แต่วันนี้ประโยชน์ของเปลือกมะนาวมีมากมายเลยค่ะ เราจะพาท่านไปทำนะคะ แล้วพอท่านทำสูตรนี้แล้วท่านจะ เสียดายเปลือกมะนาวต่อไป ท่านจะไม่ทิ้งเปลือกมะนาวอีกต่อไป เพราะว่าประโยชน์มันมีมากมายเลย มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เปลือกมะนาวที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เรามาหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ไม่ต้องเล็กเกินไปนะคะ เอาพอประมาณนะคะ แต่เราไม่ต้องหั่นฝอยนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอประมาณค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะนำขวดโหลแก้วมานะคะ เน้นนะคะ ขอให้เป็นขวดโหลแก้ว ใส่เปลือกมะนาวลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปเตรียมน้ำส้มสายชูมา ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้ท่วมมะนาวเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ให้ท่วมเปลือกมะนาวนะคะ ถ้าใส่น้อยไม่ได้ค่ะ ใส่ให้ท่วมเปลือกมะนาว หลังจากนั้นปิดฝาให้แน่นเลยค่ะ ปิดฝาให้แน่นเขย่านิดนึง
หลังจากนั้นเราก็หมักเปลือกมะนาวนี้ไว้1สัปดาห์นะคะ ตั้งที่อุณหภูมิห้องไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ1สัปดาห์ หลังจากที่เราหมักเอาไว้1สัปดาห์นะคะ เตรียมขวดมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเอามาเขย่าเขย่านิดนึง เสร็จแล้วกรอง
เราจะเทกรองเอาแต่น้ำนะคะ ต่อไปค่ะ เตรียมกระบอกฉีดน้ำมานะคะ แล้วก็เทส่วนผสมที่เรากรองได้ใส่ขวดใส่กระบอกฉีดน้ำเลยค่ะ
กระบอกฉีดน้ำของเรานะคะ จะเลือกแบบใสก็ได้แบบขุ่นก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบ หลังจากนั้นก็ใส่หัวลงไปบิดให้แน่นๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็มาดูวิธีการใช้ อันนี้เราจะใช้กับเตาแก๊สนะคะ เตาแก๊สอันนี้มันสกปรกมากนะคะ เราก็ใช้น้ำยาที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ฉีดพรมให้ทั่วเลยค่ะ จากคราบไขมันต่างๆ คราบสนิมต่างๆ หรือว่าคราบดำๆที่ติดตามขอบเตาแก๊สนะคะ ฉีดให้ชุ่มๆฉีดเลยค่ะ หลังจากฉีดชุ่มๆเสร็จแล้วนะคะ เราจะหมักทิ้งเอาไว้10นาที ถ้ามันเลอะมากก็หมักเอาไว้ประมาณ15นาที แต่ถ้ามันเลอะไม่มากก็หมักไว้10นาทีนะคะ อันนี้เราจะหมักไว้10นาที นี่ขนาดเลอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็ดให้ท่านดูค่ะ หลังจากเราหมักทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะเราใช้ฟองน้ำเปล่าๆนะคะลองมาขัดอันนี้เราจะเริ่มขัดตรงที่เป็นสนิมดำๆสนิมแดงๆเห็นไหมคะเราจะเริ่มขัดให้ท่านดูเลยค่ะแค่ฟองน้ำธรรมดานะคะเราไม่ได้ใช้สไลด์ไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรช่วยเลยนะคะนี่เราจะขัดให้ท่านดูค่ะมันจะค่อยๆขาวทีละจุดละจุดแบบนี้เลยนะคะ นะคะฟองน้ำนี่ก็ฟองน้ำใหม่ๆสะอาดสะอาดธรรมดานี่นะคะ ค่อยๆขัดนะคะเห็นไหมคะมันจะค่อยๆขาวทีละมุมละมุมเราค่อยๆขัดค่อยๆถูอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะฟองน้ำดำมากเลยค่ะขัดให้ทั่วเลยนะคะ ขณะที่เราเช็ดอยู่นะคะถ้าเกิดว่าตรงไหนมันสกปรกมากยังไม่ค่อยออกเราก็เอาน้ำยามาพ่นซ้ำได้นะคะเราก็ทำแบบนี้ค่ะขัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เราขัดให้ท่านดูเลยค่ะจากสิ่งสกปรกมากๆตอนนี้ขาวสะอาดแล้วนะคะหลังจากเช็ดสะอาดทำความสะอาดดีแล้วเราก็ใช้ผ้านะคะผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้มาเช็ดซับทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เราก็จะได้เตาแก๊สใหม่หรือว่าสุขภัณฑ์ใหม่เห็นไหมคะไม่ต้องใช้น้ำยาเลยค่ะแค่น้ำมะนาวกับน้ำส้มสายชูหมักเอามาขัดแบบนี้มันขึ้นเงามากเลยนะคะ อันนี้นอกจากเรามาขัดเตาแก๊สให้ท่านดูแล้วนะคะเราสามารถเอาไปใช้กับสุขภัณฑ์ประเภทอื่นๆก็ได้ที่มันมีคราบไขมันหรือว่าคราบสนิมเกาะ สามารถใช้ได้นะคะใช้น้ำยานี้ฉีดพ่นแล้วก็หมักอย่างที่เราทำให้ท่านดูท่านจะได้ของใหม่แบบนี้ค่ะ